คิดถึงอะไรรู้ไหมคิดถึงเย็นตาโฟเด้อปึ๊บนี่โอ้สวยมากแล้วลูกใหญ่ครับนี่เห็นไหมเล็กๆใช่ไหมประมาณคืบนี้ครับแล้วน้ำหนักอย่างผมเกือบร้อยหนึ่ง
รอถ่ายตอนไม้มันหัก
ท้องร่องอีกรอบหนึ่งนะครับนี่นะครับสะพานไม้ครับผมเดินเหนื่อยมันก็เลยมาหลบตากล้องอยู่ใต้ต้นทองหลางครับบ้านสวยมากเหมือนในละครเลย อรุณสวัสดิ์ครับผมอยู่ที่เขตบางกรวยนะครับนนทบุรีบรรยากาศวิถีชาวบ้านที่อยู่ไม่ไกลเมืองกรุงนะครับ ที่ผมตั้งใจมาก็คือจะมาหาน้องๆเขาก็คือน้องไอซ์กับน้องเต๋าตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ไม่ชวนน้องคุยครับเพราะให้น้องจัดก่อนเพราะน้องเพิ่งมาถึง อันนี้คือ
มะกอกน้ำค่ะ
เป็นมะกอกน้ำนะครับ
ส่วนใหญ่จะปลูกริมคลองค่ะ
แต่กลิ่นมันหอมจัง
มันมันแก่แล้วมันก็สุกเวลาสุกมันจะหอมค่ะ
นี่ อ๋อ น้องไอซ์กับน้องเต๋าครับผมหลายๆอันเรารู้จักหลายๆอันบางคนก็ไม่รู้จักพริกหยวกครับผมผิดนะ มะดัน
มาดันครับ
แล้วอันนี้นะครับนี่เป็นมันมีขนแบบนี้มะอึกเอาไปทำอะไรกินน้ำพริกป่ะ
เมนูยอดนิยมก็ไปใส่น้ำพริกกะปิครับ
คิดถึงอะไรรู้ไหมคิดถึงเย็นตาโฟเด้อแล้วความน่ารักคืออะไรรู้ไหมเขาไม่ใช้หนังยางนะครับ
เป็นตอกทำจากท้องทางมะพร้าวครับ
โอ้ยน่ารักไปอีกแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมสอบตกไปอันนี้ครับ
ยอดทองหลาง
ยอดทองหลางนี่มันเอาไปทำอะไรกินนะครับ
ทำเมี่ยงปลาทูก็ได้ครับ เมี่ยงคำก็ได้
เนี่ยนะ
กินกับส้มตำก็ได้ครับ
อ๋อ อ๋อเกี่ยวส้มตำก็ได้ครับคุณอารสชาติจะเป็นยังไงครับ
มันๆครับ
หรือส่วนใหญ่จะเป็น
ส่วนใหญ่ไม่ครับเป็นผักแกล้มครับ
เป็นผักแกล้มกินสดๆเลยดีอ๋อ
ใช่ ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวยังไงแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าสวนน้องไอซ์กับน้องเต๋าไปเที่ยวด้วยกันเป็นกำลังใจให้น้องๆรีบขายแล้วก็เดี๋ยวเราไปเที่ยวในสวนกันนะครับ คนที่นี่น่ารักมากเพราะว่าบ้านอยู่แถวนี้คนส่วนใหญ่จะบอกว่าไม่ต้องใส่ถุงเดี๋ยวหยิบไปเลยเดี๋ยวถือไปเลย บุย สามสิบโลได้นะเนี่ย ถึงบ้านน้องไอซ์แล้วเหงื่อแตกครับตอนนี้แล้วก็ นี่ เขาเรียกว่าบ้านสไตล์ไทยๆของจริง น้องไอซ์กำลัง เก็บผักบุ้งครับผม ได้ยินเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยชาวบ้านก็สัญจรทางเรือใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็คือพายเรือ
พายเรือปกติมีเรือเครื่องมีเรือขายค้าขายเข้ามา
ไปมาหาสู่กัน ตอนนี้เราอาจจะไม่ได้เห็นการสัญจรทางน้ำแล้วนะครับเพราะว่าเรามีรถเรามีราเรามีมอเตอร์ไซค์แต่ว่าสิ่งที่เราได้เห็นว่าเขาใช้จริงๆก็คือใช้ประโยชน์จากลำคลองนี่แหละครับด้วยการปลูกผัก แล้วก็เอาน้ำเนี่ยผันน้ำเข้าไปใน ในคูในคลองในสวนเพื่อรดน้ำผลไม้รดน้ำผักอันนี้เนี่ยเป็นประโยชน์โดยตรงเลยคนที่เลยรักษาน้ำได้ดีแล้วก็ดูแลกันไปช่วยกันดูแลครับผม อ้าวแล้วบ้านหลังนี้ของใครครับนี่
ก็คือเหมือนเป็นห้างในสวนสมัยก่อนคือสวนที่นนท์ต้องมีห้างอยู่ในสวนเพราะว่ามันจะมีทุเรียนเป็นผลไม้ที่แบบราคาสูงเป็นเหมือนลักษณะกระท่อมหลังเล็กๆที่อยู่กลางสวนคำว่าสวนทุเรียนเนี่ยนนทบุรีไม่ได้มีแต่สวนทุเรียนนะฮะ
อ๋อ ครับ
คือเป็นทุเรียน ไม้ปลูกกลางร่องแล้วก็เป็นไม้อื่นๆปลูกแซม
อืม อ๋อแซมไปด้วยอีก
ไม่ใช่ว่าเป็นทุเรียนก็เป็นทุเรียนทั้งหมดไม่มีอย่างอื่นไม่ใช่เขาเรียกการทำสวนแบบวนเกษตรคือสวนป่า เนี่ยครับอย่างต้นต้นนี้ครับ
อัน
คนก็จะไม่ค่อยรู้จักกันละ
อันนี้ต้นอะไรครับ
อันนี้เรียกละมุดสีดาเวลาฤดูกาลที่เขาออกผลนะฮะมันจะเป็นลูกที่มีขนาดเล็กคล้ายๆกับมะเขือเทศสีดา
ครับ อ๋อที่แบบเรียว
มะเขือเทศราชินีฮะ ใช่แล้วผิวผิวก็จะสีแดงเหมือนอย่างนั้นเลย
ๆฮะ
ไม่ใช่สีน้ำตาล
อันนี้มะม่วงอะไรครับ
อันนี้คือต้นมะม่วงพราหมณ์ขายเมียฮะ เป็นมะม่วงพันธุ์ดั้งเดิมของแถบนนทบุรีกับทางแถบฝั่งธน เรียกพันธุ์หายากเรียกมะม่วงพราหมณ์ขายเมียเขามีความเชื่อว่ามะม่วงชนิดนี้มันอร่อยมากถึงขนาดพราหมณ์เนี่ย ต้องขายเมียเพื่อเอามาซื้อมะม่วงพันธุ์นี้สุดยอดของทุเรียนเขาบอกว่าคือพันธุ์ก้านยาวสุดยอดของมะม่วงก็คือพันธุ์พราหมณ์ขายเมียนะฮะ
อ๋อ ใช่ครับ ก็คือพันธุ์นี้นี่แหละ
อันนี้สะเดาต้นนี้
สะเดานี่สำคัญมากเลยครับ
เป็นของขึ้นชื่อของที่
ทำไมครับ
<laughs> ขึ้นชื่อ
สวน เพราะว่าเป็นสะเดามัน ปีหนึ่งมีสามครั้ง แล้วก็ขายให้คนแถวเนี้ยติดอกติดใจ
อืม ช่วงที่เขาออกดอกเนี่ยก็คือจะแย่งกันกินเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
ทุกคนก็อยากจะชิมใช่ไหม
คือสะเดาปกติทั่วไปปีหนึ่งเขาจะมีแค่หนเดียวคือช่วงฤดูหนาว
ครับ
แต่ว่าต้นเนี้ยร้อนจัด
สาม
ฝนตกจัด แล้วก็หนาวจัดเขาจะมีดอก
โห
อุตภิษเนี่ยถ้าเป็นช่วงตอนเย็นเวลาดอกเขาบานเนี่ยกลิ่นจะเหมือนเหม็นเหมือนขี้วัว
อ่าอ่า
คนโบราณแถวเนี้ยครับ แต่ก่อนเขาจะขุดเหง้าเอาไปหั่นใส่ทำเป็นแกงส้มได้
อืม อ๋อเงา
ซึ่งคนเดี๋ยวนี้คาดว่าน่าจะไม่รู้จัก
อ๋อพี่คนหนึ่งแหละครับถ้าสมมติไม่บอกผมก็คิดว่าเป็นเป็นพืชธรรมดาว่าจะพืชปกติน้องไอซ์บอกว่าถ้าต้นอุตภิษเนี่ยขึ้นที่ไหนนั่นแปลว่าดินที่นั่นมันสมบูรณ์แล้วก็เป็นดินที่ไม่มีสารเคมีอันนี้ถือเป็นดัชนีที่ชี้วัดได้ว่าสวนสวนนี้แทบจะปลอดสารเลยก็คือมีแต่ความอุดมสมบูรณ์เขาเรียกว่าอินทรีย์ที่ไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมครับ เห็นในนี้ไหมครับ เป็นไม้เล็กๆใช่ไหมประมาณคืบนี้ครับแล้วน้ำหนักอย่างผมเกือบร้อยหนึ่งโน่นเจ้าของสวนให้เขาทำสัญญากับผมก่อนว่าแน่ใจใช่ไหมว่าพี่ไปแล้วมันจะไม่หักพี่หนักเก้าสิบโล
ไม่หักครับไม่หัก ไม่หักครับ
นี่นี่ รอถ่ายตอนไม้มันหัก
เอานี้ปักเราจะได้ข้ามง่าย
เย้โอเค อุ่นใจครับทีนี้ รอดแล้วครับอ่ะ โหมันจะหักจริงนะเนี่ย <laughs> ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามาสวนเนี่ย เราจะได้เห็นทักษะอย่างหนึ่งของชาวสวนคือ เขาข้ามจากแบบไม้เล็กๆอะครับแคบๆอะนิดเดียว นี่
ลูกใหญ่ได้อีกครับ
ภาษาอีสานบอกว่า งามแห้ง
เนี่ยเราจะมีอุปกรณ์เฉพาะอันนี้เขาเรียกว่าไม้จำปานะครับ
อืมอืมนี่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 
ถ้าสมมุติเราเขย่าเนี่ยมันหล่นพื้นมันก็จะช้ำแต่ถ้าเราสอยแบบนี้ทีละลูกผลก็จะสวย
ครับ นี่นี่ดูดูเห็นนะปุ๊บ ผิวสวยครับแล้วก็ไม่ช้ำไม่ร่วง
นี่ครับได้แล้ว
นี่ครับเออ
ไม่มีวางขายตามท้องตลาดต้องทำเองด้วยครับ <laughs>
น้องไอซ์กับน้องเต๋าเนี่ยกำลังจะให้ดูว่ากาฝากที่มันขึ้นอยู่กับต้นเขาก็ไม่ได้ทิ้งหรือฆ่าไปนะครับเพราะเขาบอกว่านี่คือสมุนไพรชั้นดีเลยที่ชาวบ้านเนี่ยนำมาใช้ประโยชน์ก็คืออันนี้ครับ เรียกว่าอะไรนะครับ
รกมาดันครับ
รกมะดันสรรพคุณยังไงครับผม
แก้ผิวพุพองครับ ต้องเอาไปต้มผสมกับต้นสำมะงาแล้วก็จั่นมะพร้าวใช่
เกี่ยวกับเรื่องผิวพรรณเลยครับอันนี้คือภูมิปัญญาชาวบ้านแท้ๆเลยนะครับคนที่เป็นปู่ย่าตายายบอกเล่าเรื่องราวนี้แล้วก็ช่วยกันเก็บรักษาแล้วก็เล่าต่อมาจนมาถึงพวกเรานี่นะครับ ท้องร่องอีกรอบหนึ่งนะครับปึ๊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 บ นี่นะครับดู สะพานไม้ครับ เดินบนท้องร่องนี้ไม่ใช่เดินง่ายๆนะครับ น้องๆพามาดูมะอึก ปึ๊บนี่ มะอึกนี่ก็เหมือนคล้ายๆกับมะเขืออ่าเพราะใบคล้ายๆกันแล้วก็ที่สำคัญคือเขามีขนเนี่ยแหละคือความแปลกแล้วก็รสชาติเขาก็ไม่เหมือนนะครับ โอ้สวยมากแล้วลูกใหญ่ครับนี่อย่างนี้เลยขอหนึ่งลูกได้ไหมครับลูกพี่
ได้เลยครับ
นี่ ทำทำทำนี่น้องกำลังเก็บไปทำข้าวนะครับ อยู่ติดกันเลยก็คือ มะกรูดเขามีการตอนครับปกติที่เราเห็นการตอนเนี่ยเขาจะตอนใส่ เป็นพลาสติกแล้วก็เป็นขุยมะพร้าวแต่ที่นี่
ใช้ใบตองแห้งกับกาบกาบมะพร้าวเอามาทุบครับ
ใบตองกล้วยครับผม แล้วก็ขุยมะพร้าว
เป็นกาบมะพร้าว
เป็นกากเลยเหรอ
เป็นกาบมะพร้าวแช่จนมันเปื่อยแล้วก็ทุบ
โอ้โห
ทุบแล้วก็เอามาหุ้มครับ
แล้วก็พันรอบอีกทีหนึ่งไม่ใช้พลาสติกเลยนะ ด้วยตอกครับผมเป็นตอกไม้ไผ่นี่ ตอนนี้เราจะบุกสวนมะกรูดนะครับที่ว่าสวยๆที่เราเจอที่ตลาดกัน นี่ครับ คือความน่ารักของสวนนี้คือเขามีทุกอย่างให้เราดูจริงๆว่าของที่เขาไปขายเนี่ยเก็บมาจากที่นี่จริงๆเนาะ
ครับ
เยี่ยมไปเลยครับ
นี่อันนี้ต้นขนุนสัมบะลอครับ ชื่อเรียกว่าขนุนขนุนปกติมันจะเป็นเนื้อสีเหลืองๆแล้วเราทานเนื้อใช่ไหมฮะแต่ว่าอันนี้ทานได้เฉพาะเม็ด
ครับ ครับ แต่กินเนื้อไม่ได้
กินเนื้อไม่ได้ทานได้เฉพาะเม็ดครับ
ถ้าผมเห็นครั้งแรกผมให้ความรู้สึกว่ามันเหมือนทุเรียนเพราะมันเป็นหนามแหลมๆแต่ความแตกต่างที่เขาเรียกว่าขนุนเนี่ยผมว่ามันต่างคือใบของขนุนปกติมันจะเป็นไงมันจะ
มัน
มนๆแต่อันเนี้ยใบใหญ่แล้วก็เป็นแบบโอ้โหเป็นแฉกๆอะครับก็สวยดีแปลกดี
ใช่ใบกลมๆลีๆใช่
อ๋อนี่คือหล่นลงมา
ใช่ครับ
อันนี้พี่จับได้ใช่ไหมครับ
จับได้ครับ ต้องรอให้มันร่วงครับ
แล้วก็หนามคือต่อให้แหลมแต่นิ่มนะครับตอนแรกผมคิดว่ามันจะแข็งๆเนี่ยไม่แข็งเนื้อเนี่ยไม่ได้กินแต่เรากินเม็ดเอาไปทำอะไรกินครับ
ใช่ เอาไปต้มครับ แกะแกะกินก็จะมันๆดี หรือบางทีเขาก็ไปแกงเป็นแกงมัสมั่น เอาไปแกงบวช
อืม
ทำขนมก็ได้ คือถ้าอยู่กับต้นชักลงมา เอามาเอาเมล็ดมาต้มก็ไม่ได้ที่ ต้องให้เขาร่วงลงมาแล้วมาแกะ
อ๋อถ้าอยากกินจะเด็ดลงมาจากต้นแล้วไปต้มไม่ได้อ๋อนี่เป็นความพิเศษนะครับ
เท่านั้น ไม่ได้
ที่เห็นตอนนี้นะครับสองหนุ่มกำลังจะให้ดูว่าข้างในมันเป็นยังไงไหนๆก็มาเห็นแล้วปกติมันไม่ค่อยร่วงหรือมันร่วงแล้วเราก็เอาไปเลยหรือยังไง
เราร่วงแล้วเอาไปเลยครับ
เราโชคดีมากเพราะว่ามันเพิ่งร่วงใช่ไหมครับ
ใช่
คือผลเขาฤดูกาลจริงๆคือช่วงเดือนธันวาครับ
อืม
อันนี้ถือว่ามันเป็นนอกฤดู
อืม
มีแต่มีน้อย เนี่ยคือมันจะเป็นภูเหมือนขนุน แต่กินเนื้อเหมือนขนุนไม่ได้
อ่า
มันมีฉายาว่าเก๋าลัดเมืองไทยครับ
นี่คือเม็ดของขนุนสัมปะรอครับผม ตอนนี้เป็นละมุดพันธุ์อะไรครับนี่
จุด อันนี้เขาเรียกพันธุ์มะกอกใหญ่ครับ
สวนนี้ก็สามารถเก็บได้เกือบทุกฤดูอย่างที่บอกเนาะ
ความความประณีตของสวนนนท์เนี่ยคือเราไม่ได้เก็บหมดทั้งต้น เราเราเลือกเก็บผลที่มันแก่
อ
เท่านั้นื
ม
ทยอยเก็บ
ครับ
ขายไปเรื่อยๆ ความแตกต่างคือถ้าเราซื้อละมุดตามตลาดเนี่ยเนื้อเขาจะเละแต่ถ้าเป็นละมุดสวนละมุดนนท์เนี่ยเนื้อเขาจะแน่นแล้วก็กรอบหวานกรอบ
ครับ อ๋อ
นี่หมากครับ
หมากอันนี้พันเตี้ยหรือพันสูง
พันเตี้ยครับเพราะดูจากจากข้อป้องเขาเนี่ยมันจะถี่
อืม
ถ้าเป็นพันสูงข้อเขาจะห่าง
แล้วก็ต้นก็จะเรียวๆหน่อยใช่ปะครับ
ใช่ใช่ครับเอาไว้เพาะต้น
อ๋ออันนี้ก็เอาไปเพาะเป็นต้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ข้อดีของสวนนี้นะครับตอนที่เราเดินเนี่ยมันเกือบเที่ยงแล้วนะครับมันร้อนมากๆเลยแต่ว่าพอเขามาอยู่ตรงนี้เนี่ยเราได้หลบใต้ต้นทองหลางมันเหมือนเป็นปอดสีเขียวๆของบ้านเรานี่แหละที่ทำให้รู้สึกว่ามองไปทางไหนมันก็เขียวดูสิครับ นี่ ผมเดินเหนื่อยมันก็เลยมาหลบตากล้องอยู่ใต้ต้นทองหลางครับก็เป็นที่หลบภัยชั้นดีเหมือนกันครับผม เยี่ยมมากเลยนี่ขอบคุณพี่ทองหลางนะครับนี่ ต้นทองหลางมีกี่ต้นครับ
โอ้เป็นเป็นเป็นสิบต้นน่าจะได้ครับมีเกือบทุกร่อง
เฮ้ยสิบต้นเลยเหรอ
ทุกสวนในจังหวัดนนทบุรีแต่ก่อนเนี่ยเขาจะต้องปลูกทองหลางไว้ในสวนตามแคมร่องเพื่อปรับสภาพดินเพราะว่าดินนนทบุรีเนี่ยจริงๆไม่ใช่ดินร่วนดินเขาคือเป็นดินเหนียว แต่เราปลูกตัวนี้เพื่อให้ใบเขาร่วงลงท้องร่อง
ครับ
พอช่วงฤดูแล้งช่วงฤดูหนาวครับก็จะมีการลอกท้องร่องก็คือการขุดเลนใส่โคนต้นไม้ที่อยู่บนหลังร่องเป็นปุ๋ย
ก็เป็นปุ๋ย อ๋อ
เพิ่มไนโตรเจน
น้องๆเนี่ยมีความรู้จริงๆแล้วก็มีภูมิปัญญาที่ถูกปลูกฝังมาจากรุ่นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าแล้วก็รู้ที่มาว่าต้นไม้ต้นนี้เป็นยังไงมายังไงที่มาของชื่อแบบไหนเป็นสวนเล็กๆที่เต็มไปด้วยพันไม้หายากผลไม้หายากบางอย่างที่เราไม่เคยเห็นเราก็ได้เห็นที่นี่บางภูมิปัญญาที่เราไม่เคยรู้เราก็ได้มาฟังจากน้องๆเขาอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลยที่น่ามาเรียนรู้มากๆผมคิดว่าการที่มาวันนี้มาเห็นสวนนี้เนี่ยมันคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ